เอาอะไรนะถอดได้หรือว่าไง
อ่ะ
มาละ
อ่าวันนี้มาในฐานะศิลปิน
ครับ
แนะนำตัวแต่ละคนอ่ะเก๋ไก๋ก่อนเราศิลปินรุ่นพี่ก่อนอ่ะเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
แนะนำอ่า
สวัสดีค่ะ ก็เก๋ไก๋สไลเดอร์นะคะ อันนี้บอกเลยว่าเป็นงาน บี ซี Music เปิดเปิดค่ายเพลงของทางช่องสามเราเนาะ
อ่าใช่ ใช่ครับ
แล้วเราก็อยู่กับคุณสมิธค่ะ
จ้าสวัสดีครับ <laughs> ผม
<laughs>
ผมสมิธภาสวิทย์ครับผมอ่า
ค่ะ
ก็ เป็นเป็นเขาเรียกว่า ความใหม่ของช่องสามเลยที่ทำค่ายเป็นครั้งแรกที่ช่องสามทำค่าย บี ซี เป็นครั้งแรก ก็เป็นไงพี่เก๋คือถ้าส่วนตัวผมรู้สึกว่าเป็นเกียรติมากๆที่เป็นกลุ่มแรกที่ได้เป็นสมาชิก
เป็นไงเหรอ เป็นศิลปินแล้วจ้า
นี่ก็คือเป็นเก๋ไก่ artist
อ่า artist นะ
อ่าโอเค
อย่างเราเป็นศิลปินรุ่นพี่ได้ไหมให้คำแนะนำเขายังไง
เป็นศิลปินรุ่นพี่เหรอคะ
อ่ะก็เรามีเพลงออกมาแล้วไม่หรอ
อ่าใช่
อ่าโอเค ก็คือ คือเรียกว่า เป็นรุ่นพี่หรือเปล่าอ่ะอ่ะอ่ะนิดนึงก็ได้ถึงแม้ว่า
อ่า
ถึงแม้ว่าเราจะหน้าเด็กในชมคน
เออจ้า จ้า
ก็คือ
อ่าอ่า
แต่ว่า คุณสมิธเขาเล่นพิณเก่งมากนะ หนูไม่กล้าบอกว่าเป็นรุ่นพี่เขาเลย
โอ้ขอบคุณครับ
เพราะว่าความสามารถเขามีเยอะมาก
อ่า อ่าฮะ
เราก็จะเป็นแบบว่าทำเพลงมาบ้าง cover มาบ้าง แต่ว่าวันนี้เราได้มาเอ่อมีเพลงเป็นของตัวเองที่ทำกับทาง
อ่า
บี ซี Music นะคะ ก็ ก็คือจะบอกว่าไงอะก็แค่ฝากเข้าไปรับชมรับฟังได้เลยนะคะ ตอนนี้ใช่
อ่า อ่าอย่างสมิธเองเป็นยังไงบ้าง
ครับ ก็ ก็ดีใจมากๆครับก็ขอบคุณผู้ใหญ่ ขอบคุณขอบคุณคุณดิวขอบคุณ ที่เห็นอ่าเห็นอะไรในตัวผมแล้วก็ให้โอกาสผมได้มาทำตรงนี้จริงๆ มันเป็นความฝันผมเลยที่ผมได้แบบ ได้มาทำเพลงของตัวเองได้มีเพลงเป็นของตัวเองก็กำลังของผมก็อยู่ในช่วงกำลังทำเพลงอยู่พี่ไก่
อ่า
ก็คิดว่าปีนี้ได้ชมแล้วครับเดี๋ยวตามติด ศิลปินรุ่นพี่ไปครับ
เป็นเป็นแนวไหนฮะของสมิธอะ
อย่าง
ของผมเป็น อ่าตอนนี้ใช้คำว่า หมอลำฟิวชั่นละกันครับ
โอ้
หมอล
ใช่ใช่ใช่
เป็นแนวเป็นแนวเป็นแนวนี้เลยเหรอ
เป็นเป็น เรา คือก็ยังไม่กล้าอ่า confirm ว่าแบบมันเป็นหมอลำแบบไหนอะไรเงี้ย
ำลำยังไงคะไหนลำยังไง
อ่าฮะ
ก็แบบสวยๆแต่พี่น้องฟังสวยอ่ะจังซี่ล่ะ
น้องฟังซอย
ก็ก็คือส่วนตัวชอบชอบเพลงบลูชอบเพลงแจ๊สอยู่แล้วก็เลยอยากเอาหมอลำกับบลูมาผสมกันนะครับ
โอ้เป็นมิติใหม่เหมือนกันนะแต่ก็คือเป็น
ครับ
way ที่เราชอบอยู่แล้วมาอย่างนั้น
ชอบบลูกับแจ๊สอยู่แล้วแล้ว
อ่า
มีโอกาสได้เล่นละครผู้บ่าวซ่าอีหลาขาซิ่งเป็นละครอีสานแล้ว
อ่า
แล้วพอเข้าไปสู่ ความเป็นอีสานปุ๊บเราไม่สามารถออกมาได้เลยคือมัน
อ่า
เราเราเหมือนค้นพบว่าหมอลำมันคือแก่น เพลงของประเทศไทยนี่แหละ เราก็เลยอยากเอาเอกลักษณ์ที่เด่นที่สุดในโลกของของประเทศไทยอะมามาเป็นจุดนี้
อ่า
อย่างนี้ก็คือม่วนจอยเลยถ้าเป็นเพลงเราใช่ไหม
ม่วนแน่นอน
ได้ลงสถานที่ไปเก็บ
ม่วนแน่ อ่า
ประสบการณ์หน้าเวทีหน้าห้างอะไรอย่างเงี้ย
จับเวทีหมอลำเลยบ้างไหม
พอหลังจากเอ่อได้ไปเล่นละครก็มีไป ไปหลายงานเลยครับ เพราะว่าแถวบ้านผมก็จะมีแบบ อะไรนะ พวก
หน้าห้าน
เออหน้าห้านเนี่ยเนี่ยหน้าห้านนั่นแหละ
หน้าห้านหมอลำ <laughs> แม่
อย่างนั้นเลยอย่างนั้นแล้วรู้สึกว่าแบบคือคือมันเป็นเพลงหมอลำเวลาเปิดอ่ะ
แม่ติ
ใครก็เต้นถึงแม้ว่าจะฟังไม่เข้าใจ
คือมันจะต้องมีท่า เวลาหมอลำมันจะต้องมีอย่างเงี้ยค่ะทุกคนมันเหมือนมีท่า
เออ แมน ใช่ป่ะมันมันรู้สึกว่าเป็นเพลงที่ใครก็ต้องเต้น ถ้าเปิดอ่ะ ก็เลยแบบ
แล้วก็ต้องฟ้อนแล้วก็ต้องรำเนาะ
เราซ้อมเอวไว้หรือยังเราซ้อมเอวไว้หรือยัง
ก็ก็ได้อยู่
อ่
ก็ได้
เขาบอกว่า
า
อยู่ก็มีบ้าง
หมอลำอ่ะลีลาดี
แมน
ไหนคุณหมอคนนี้หมอลำ
ก็บอก
คุณหมอ
เอาเป็นเป็น doctor dancing
ด็อกเตอร์ เด็กด็อกเตอร์ dancing
doctor dancing เดี๋ยวรอไปดูในโชว์ว่าเป็นยังไง้แต่มีแน่นอน
ได ได้เลยรอดูได้เลยค่ะ
อ่ะอ่ะให้ฝากกันได้ทีนึงเลยค่ะสำหรับค่ายแล้วก็ผลงานของพวกเรา
ค่ะก็ ยังไงก็ฝากผลงานของพวกเราแล้วก็พี่ๆน้องๆที่อยู่ทางค่าย Music อ๋อทางค่าย บี อี ซี Music ด้วยนะคะ เราจะทำเพลงแล้วก็ผลงานมาให้กับทุกคนดูแน่นอน
ครับ
อ่า
ค่ะถ่ายรูปกันค่ะ
ฝากไหม ฝากไหมเอาฝากหมดแล้ว
เด็กๆอ่ะค่ะเอาเอาไมค์วาง
ค่ะ